ทักทายกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าคือเก่า มาทักทายพี่น้องคือเก่าจ้า ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นกันแล้วบ่จ้า พี่น้อง มากับธรรมชาติตอนเช้าๆ ดอกไม้บ่ทันได้บานจ้า ดอกไม้บ่ทันได้พ้อแดด ดอกไม้บ่ทันได้บานเลยมื้อนี้ ฟ้าก็แจ้งแต่เช้าเลยจ้า อากาศเริ่มเย็น ชบาสีขาวก็บ่ทันได้บานจ้า ดอกอัญชันบานแล้วจ้า อัญชันปลูกไว้อยู่บ้านนี่ละ บานแล้ว แต่ว่าบ่หนาปานใด อัญชันสวยๆ น้ำในห้วยก็บ่ทันได้ใสปานใด เริ่มใสแล้ว ตะเว็นก็บ่ทันได้ขึ้นจ้า ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นอยู่ พู้น เสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา เสียงนกน้อยฮ้องแตกแซวๆ อยู่ มีนกบินอยู่ฟ้าจ้า สิย่างมาเก็บผักกะแยง ก็เลยมาเบิ่งข้าว เหลียวเบิ่งข้าวข้างทางย่างไปนำ ล้มแม่นอนแอกแหลกอยู่พู้นนะ แต่ว่าก็ดีอยู่เด้ บ่ล้มเบิดไฮ่ ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วข้าวเจ้า ข้าวก่ำก็ถอกเต็มที่แล้ว ถอกทั่วไฮ่แล้ว มีน้ำค้างพร้อม นี่เป็นข้าวก่ำจ้า ข้าวก่ำ มาเก็บผักกะแยงจ้า ผักกะแยงที่ปลูกไว้กำลังออกดอก เก็บไปกินกับตำบักหุ่งเฮิมบ่นอ อันนี้เก็บไปเป็นผักจ้า เป็นผักใส่จังหัน เก็บใส่บาตร ผักธรรมชาติจ้า กินแล้วเย็นคอ กินแล้วเย็นคอ รองคอดีคือหยังแหม ผักกะแยงนี่ ผักธรรมชาติปลูกเองจ้า เอาจากไฮ่นาเฮาล่ะมาปลูก มาไว้ถ้ากินง่ายๆ เบิดฝนแล้ว ฮอดยามที่ได้เกี่ยวข้าวแล้วก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า เริ่มมีดอกให้เพิ่นแล้ว ใส่ข้าวก่อนจ้า ข้าวฮ้อนๆ เก็บผักนำสวนที่เจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะจ้า อันนี้เป็นผักกาดสร้อย แล้วก็สิมีข่าอ่อนนำมื้อนี้ มีข่าอ่อนพร้อม ตั้งน้ำไว้แล้วก็สิเอาข่าลงต้มก่อน ต้มข่าอ่อน ยามมื้อเช้าจั่งซี้ไดก็สิทำงานจ้า เพราะว่าไทเฮือนข้อยเพิ่นหดผัก พู้นไทเฮือนข้อยหดผักอยู่ไกลๆ พู้นจ้า ตื่นเช้ามาก็ต้องหดผัก ขาดอีกผักหนึ่งก็ผักก้านจองนี่แหละจ้า มาเก็บผักก้านจองไปใส่จังหันคือเก่า ผักก้านจองนี่เป็นผักปลอดสารพิษเด้อจ้า ของข้อยบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง กินได้เลยกับส้มตำ ไปเฮ็ดแนวกินได้หลากหลายจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ผักข้อย มีหลากหลายนะ มีฮอดข่าอ่อน เบิ่งกับข้าวข้อยดู <laughs> สิลาบปลากระป๋องจ้าพี่น้อง ลาบปลากระป๋องกับผัก อาหารคนจน เคยกินกันบ่จ้า ลาบปลากระป๋องพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า แนวกินใส่บาตร ไปใส่บาตรกันพี่น้องป้า